สวัสดีครับ เมื่อวานผมไปเจอคดยอจำนวนหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นต้นยอที่เก่าแก่มากต้นหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าดันเจออยู่ที่ว่าที่โคนต้นเลยนะครับ เป็นกระจุก ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมไม่เคยเจอกับต้นยอแบบนี้นะครับ ดูได้นะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเปลือกนะครับ จะให้ดูเป็นเปลือกยอนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเปลือกดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไงข้างในนะครับ นี่เม็ดใหญ่สุด เดี๋ยวดูตอนแกะนะครับ ต่อครับนี่ครับคือคดยอนะครับ ที่ผมได้ห่อแล้วก็แกะเปลือกแล้วครับ อันนี้มันแห้งนะครับ นี่นะครับ ต้นเดียวกันนะครับ นี่ยังไม่แกะเปลือกครับ ดูได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่เคยเจอเยอะ ขนาดนี้นะครับ ต้นยอนะครับคตยอป่านะครับ ที่ผม ลอกเปลือกแล้วนี่คือผมไปล้างน้ำดูนะครับไอ้ที่ทั้งหมดนี่คือมันจมนะครับ ส่วนที่ลอยน้ำมันจะมีสองชิ้นนี้ลอยน้ำอยู่ เพราะมันแห้งนะครับ นี่มันแห้ง นะครับผม เก็บไว้นะครับ ผมจะเก็บไว้ชิ้นนี้ สวยดี ก็เก็บไว้ชิ้นแห้งนี่แหละ ส่วนที่เหลือสนใจทักได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ นานๆ อัปเดตทีครับผมไม่ค่อย ได้เจอของดีๆมีแต่ของเดิมๆก็เลยไม่อยากลงครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ครับต้นยอ นะครับ นี่คือต้นแม่เขานะครับ ใหญ่ครับ และตรงนี้ก็คือตรงที่ผมเอาคดนะครับ นี่ครับ อยู่รอบต้นโคนเลยนะครับ นะครับยอ นี่ต้นแม่เขาใหญ่นะครับ นี่ครับรอยนะครับ มันอยู่เป็นกระจุกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ยอป่าครับ สูงครับผม โอเคครับ